บัดนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด ตรงกับวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า โยลดา กลางเพ็ง ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทโหสิ อะยังโขภควาสเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาสยามาติอัตถโคตาเทวตาเสยถาปินามะภลวาปุริโสสมิชิตังวาพหังปสาลยะปสาลิตังวาพหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตถโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหอิมังธัมมสมยังทิคิตาเยวะอปราชิตสังคันติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุ สารถิวะเนตานิคเหตวาอินทริยานิลักขันติปันทิตาติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทคีลังโอหัจจมะเมชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติ อัตถโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติอปายภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปาลิปุเรสันติติ อัตถโกภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตา สันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทติสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาสมหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาเวลาพริโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานัทัสนังอเปเกสตมัทธคงสหสังอัฏฐสตริงสตังเอเกสหสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคงทิสาสภาพุทธาอหงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคคิตวานจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายะอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชะสหัสสาเหมวัตตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรสสหัสสายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลสะนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยขานังปยุรุปาสติ กุมพิโรราชคหิโกโสปะคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโทปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสสิโส ปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุฬโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามา มหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปสสติยขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอิทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโต ยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมทิสังทตรัตโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทลมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากูวัญจนิกาสถา มายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกัมมเสโทจะกินโนคันตุนิคันตุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวติมพารุสุริยมัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันธพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตชกากัมพารสตระอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทัตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุภคะสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหรติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักโข เวหายะสาเตวนมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภัตโรวสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจีสหสัตตัญจะภลิปุตตานังสเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพลิงเสนังลาหุปัทมุปาขมุงสมโยธานิปทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทะเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะมันโตยสัสสิโนโมทะมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมากุปุรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมากุปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวสโวเสโทสโกปะคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสาโพเทวาชลมกิสิคาริวะอริทกาจโรชาจะอุมมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสาธรรมจะอจุตาจะอเนชกา สุริยลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายสเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสสามานุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะขยหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาหารคชามิสกาจะยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวานิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามะเสถาโชตินามาจะอสวานิมมานรติโนอาคูอัฏฐโคปรนิมิตาทัสเสเตทัสทากายสัพเพนานัตตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวันนิโนนามันนมเยนะอาคันชุงเยจันเยสติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินัมมนาสวังทักเขโมขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทะเสทะอิสราอาคูปัญเจกวัสวัติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาลิโตปริวาลิโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรหมเกมาระเสนาอภิกามิปัสสกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหทะพันธะลาเคนะพันธมัทโวสัมมันตาปริวาเลทะมาโวมุนชิทะโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปณินาตลมหัจจสรังกตวานเพละวังยะถาภาวุสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวักกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสวเกสสเนรเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนัง วีตระเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสพเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยประกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสาระตะนัตยธรรมิกา เตชะประสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุรา สิทธิ สิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรคกาสมุทธาภูตุง คังคาจะสพรหมชัยประสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนาทินาทีชัยยะชัยยะขคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนะเมรุราชพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีระโสมพีนายเคนทนาคีปีศาจจะภูตกาลี ชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโรคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธาธานมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปาทินาคะกุลคันธกะ ชัยยะชัยยะคัจคนนตุรงสุ กะระภุชงสีหพยัคฆทิปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนารีปุณสุทธินรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลสทาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันตินสทาชัยยะชัยยะมังกราชรัญญาภวเคชัยยะชัยยะวรุณยักเขชัยยะชัยยะ รักขเส สุรภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนทคณาชัยยะชัยยะราชาธิราชสัจชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพระมาสุลโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะอัคคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทตะรัตถโกอัฏฐารสะ มหาเทวาสิทธิตา ปะสะอาทโย อิสิโนสาวกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกัง เอเตนะชัยเตเชนะชัยโสธีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยมังคลัง ชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสุปันนคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถานาคคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอะยังมารสะจะปาปิมะโตปราชโย อุโคสยัมโพธิมันเทปโมทิตาชัยตถาสัพพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อปราชิตปลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเก สัพพพุทธานังอัคคปโตปโมทติ สุนัขตังสุมังคลัง สุปภาตัง สุหุทิตัง สุขโนสุโมหโต จะสุ ยิฏฐังพรหมจาริสุปะทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขินังปะทักขินังมโนกัมมังปณิทิเต ปะทักขินาปะทักขินานิกัตตวานลพันตเทปะทักขิเน เตอัฏฐรัตถาสุขิตาวิรุณหา พุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิญาติภิ สุนันตุพนโตเยเทวะอัสมิงฐาเนอธิคตา ทีขายุกาสทาโหนตุ สุขิตาโหนตุสัพพทา รักขันตุสัพพสัตตานัง รักขันตุชินา รักขันตุชินะศาสนัง ยากาจิปัฏฐนา เตสังสัพเพปุเรนตุ มโนรถา ยุตตะกาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทา กายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหรติเชตวเนอนาถปิณฑิกัสสะ อาราเมตตระโขภควาภิกขุอมันเตสิภิกขโวติ ภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทโวจะ Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā vā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā vā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti abhisambujjhitvā abhisametvā ācikkhati deseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเรา ว่าของเรา ว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายเป็นของยั่งยืน อวัสสังมะยามะริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วะตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโย อจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน ฉุดโถ อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติ จักนอนทับ ปฐวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะรังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรัตถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัตสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปปัชชิตวานิรุชฌันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังโวปะสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังจะตาย สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มะริงสุจะมะริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเทวหังมะริสามิ เราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมเอถะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิญจิ ยังกิญจิกุสลัง กัมมังสัพเพหิ ภะเตหิกตังบุญญังโนอนุโมทันตุ สุนันตุโภนโตเยเทวาอัสมิงฐาเน อธิคตาทีขายุกาสัทธาโหนตุสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ มาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพปิสาสัพเพยักขะสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุญจันตุ สัพเพอาจาริยุปัชฌายะ สุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุญจันตุ สัพเพสามตินังสมิชชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอาคันติมยะอิติภควา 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 ปฏิทานคถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธัมมทานีนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตตะวิหารมันทะเล เทราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธนะทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสัปปานะภูตาสุขิตาภวันตุเตชะลาภุชาเยปิจะอันตสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพหิทุกขสะกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราชปุคคลาสังโฆโหนตุสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเรเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสตานัง สมิทังเนตุเมธนิง มาตาปิตาจะอัตตรชังนิจจังรักขันตุปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุยโยชนะคถาทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหุนตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทังสพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายะสีลังลักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาหุนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธพลปตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส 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 ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้ จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าโยลดากังเพ็งและครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ชีวิตของข้าพเจ้า มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวง ที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ สาธุ